สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ช่องของยูมารุมฮักนะยู My Love JJ 598 Channel นะคะ ก็จะเป็น2ช่องนะคะ อันนี้ในฐานะอดีตลูกชาวนานะคะ ตอนนี้คือไม่มีนาทำนะคะ เมื่อก่อนมีนาทำนะคะ สมัยเด็กๆยังมีนาทำนะคะ เราทุกๆคนที่เป็นชาวนา สมัยก่อนปู่ย่าตายาย จะทำลานขี้ควายไว้ตากข้าวในฤดูเกี่ยวข้าวนะคะ คือจะตีข้าวในลานที่เราทำลานเป็นขี้ควายให้มันแห้ง แล้วก็เอาข้าวมาลงตรงนั้น แล้วก็ตีข้าวกันตอนเช้าทั้งวัน ตอนเดือนหงายก็จะมาตีข้าวกัน ทุกคนจะตีข้าวหรือตากข้าวในที่นาของทุกๆคนในที่นาของตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะ ไม่ได้มาตากข้าวตามริมฟุตบาท ตากข้าวทางลานวัด ตากข้าวตามลานอะไรนะ ลานสถานีตำรวจใช่ไหมคะ สมัยก่อนเราไม่เคยมีนะคะ ปู่ย่าตายายเราขยันค่ะ ทำลานเองตากข้าวเองในที่นาของตัวเองนะคะ หากพวกคุณที่เป็นชาวนาทุกๆคนขยัน ถ้าคุณไม่ขยันที่จะทำลานขี้ควาย คุณก็แค่หาเสา ตีเสาสูงเท่าเอวตัวเองนี่แหละค่ะ ตอกขุดหลุมสอง จะเอากี่เสาก็ได้นะจะเอาความยาวไปเท่าไหร่ก็ได้ แล้วคุณซื้อไม้กระดานมาตามจำนวนที่คุณจะทำนั่นแหละค่ะ ก็ปูกระดานตรงเสาที่เราตั้งไว้นะขุดหลุมไว้นะขุดหลุมแล้วตั้งเสาเรียงกันไปนะแล้วคุณก็เอาผ้าใบนะมาปูทับผ้าอะไรที่เราใช้ปูตากข้าวนั่นแหละค่ะ ก็ปูทับแล้วคุณสามารถเอาข้าวตากได้เท่าที่คุณต้องการเลยนะคะ คนที่เป็นชาวนาทุกๆคนนะคะ คือเราอยากจะทำเราไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใคร พึ่งพาตัวเอง ในที่นาของตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่ได้มาต้องมาเรียกร้องว่าต้องให้หน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้เข้ามาช่วยเหลือตัวเอง บอกไม่มีที่ตากข้าว คนขยันมีความคิด หาคิดค้นวิธีที่จะตากข้าวในที่นาของตัวเอง มีถมเถไปค่ะนะคะ เสากี่เสาก็ว่าไป คุณเอาไม้กระดานมาลองตรงเสาที่คุณตั้งนะคะ คุณสามารถทำอย่างนี้ทุกๆปีในที่นาของคุณ โดยไม่พึ่งพาผู้อื่นนะคะ คลิปนี้เลยมาพูดประมาณนี้นะคะ เสาหรือไม้กระดานที่เราปูในปีนี้ พอเราทำเสร็จเราเก็บเข้า ในที่ของเราอะ เก็บไว้ในที่ส่วนตัวของเราในบ้านของเรานะ ปีถัดมาเราออกมาใช้ได้เหมือนเดิมค่ะมันไม่เสียหายเพราะเสานั้นมันจะใช้ได้ไม่รู้กี่ปีนั่นแหละค่ะนะคะทั้งเสาไม้ทั้งไม้กระดานนั่นแหละค่ะนะคะ ลองเอาไปคิดนะคะในสิ่งที่พูดเนาะไม่ต้องพึ่งพาใครพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อนค่ะนะคะคลิปนี้เลยออกมาพูดเท่านี้นะคะฝากไว้เท่านี้ค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ